มนุษย์สิงโต มูฮูคา ชีวิตในป่าดงพงพีนั้น เป็นชีวิตของความเป็นมิตรพอๆกับความเป็นศัตรู เรื่องนี้ไม่น่าเชื่อ แต่แฟรงค์เลนดรัมพรานมือฉมังผู้คุ้นเคยกับสัตว์ป่าในแอฟริกา ยืนยันว่าเป็นความจริงที่เขาได้ประสบพบเห็นมาด้วยตาตนเอง เชื่อหรือไม่ว่าในป่าทันกันยิดาทวีปแอฟริกานั้น มีคนพื้นเมืองหลายพวกที่หากินกับสิงโต ไปล่าสัตว์กับมัน และก็แบ่งอาหารจากมัน คลุกคลีกับมันดุจดังเพื่อนสนิท และคอยช่วยเหลือมันเหมือนมนุษย์ให้ความช่วยเหลือแก่เพื่อนมนุษย์ สิงโตที่นอนพักอยู่ตามร่มไม้ในป่า ยังดูจะไม่น่ากลัวเท่ากับตัวที่ตกลงไปในชิโม ชิโมก็คือหลุมพราง ที่คนพื้นเมืองขุดไว้สำหรับดักสัตว์ป่า เพราะสิงโตที่พลัดตกลงไปในหลุมพรางเช่นนั้น จะทวีความดุร้ายยิ่งขึ้น ถ้ามันรู้ตัวว่าหมดหวังที่จะขึ้นมาจากหลุมได้ โดยรู้ว่ามันกำลังเผชิญกับอันตราย ขณะที่มันตกลงไปในชิโม หากมีคนไปยืนอยู่ปากหลุมเพื่อดูมัน จะทำให้มันทวีความโกรธและความดุร้ายยิ่งขึ้น บางครั้งความกลัวจะทำให้มันกระโจนขึ้นจากหลุมได้ ทั้งนี้เพราะความกลัวนั้นทำให้มันเกิดกำลังวังชาขึ้นอย่างผิดปกติ ที่แปลกที่สุดก็คือมีคนพื้นเมืองบางเผ่าที่แม้จะขุดหลุมพรางไว้ แต่ก็ไม่ต้องการจับสิงโต แต่ทำไว้เพื่อดักสัตว์อื่น คนพื้นเมืองเหล่านี้บำเพ็ญตนเป็นมิตรกับสิงโต และเมื่อมีสิงโตพลัดตกลงไปในหลุมพราง เขาก็จะไต่ลงไปในหลุมนั้น และจะเจาะผนังดินข้างๆให้เป็นขั้นบันได เพื่อให้สิงโตนั้นไต่ออกมาได้ ขณะที่คนพวกนี้ลงไปในหลุมเพื่อทำขั้นบันไดนั้น สิงโตก็ไม่ทำร้ายพวกเขาเลยทำไมสิงโตจึงไม่ทำร้ายคนผิวดำที่อ้างตัวว่าเป็นสหายกับสิงโตเหล่านี้ เหตุผลนี้ไม่มีคนผิวขาวคนใดทราบ ทราบแต่เพียงว่าคนพวกนี้มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับสัตว์ร้ายชนิดนี้ และคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดี ยิ่งไปกว่านั้นทั้งคนและสัตว์มักจะออกไปล่าอาหารด้วยกันเสมอ ในระหว่างที่ข้าพเจ้าอยู่ในแอฟริกา ข้าพเจ้าเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวของคนพวกนี้ และความสัมพันธ์ของเขาที่มีต่อสิงโตเสมอ แต่ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไม่เป็นจริง เพราะแม้ข้าพเจ้าจะอยู่ในแอฟริกานาน แต่ก็ไม่เคยเชื่อถือในเรื่องพิสดารต่างๆ ที่มักจะได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับคนพื้นเมืองอยู่เสมอ ที่จริงพวกเราคนผิวขาวนั้นไม่อาจจะเข้าใจคนพื้นเมืองแอฟริกาได้มากนัก เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในแผ่นดินมืดนี้ ที่เราไม่สามารถเข้าใจและอธิบายให้แจ่มแจ้งได้เลย โดยที่ข้าพเจ้าไม่มีความเชื่อถือในเรื่องนี้นั่นเอง วันหนึ่งจะมีคนพื้นเมืองที่เป็นมิตรสหายกับสิงโตคนหนึ่งเชิญข้าพเจ้าไปอยู่ยังหมู่บ้านของเขา และบอกว่าถ้าข้าพเจ้ามีความกล้าพอเขาก็อยากให้ข้าพเจ้า ออกไปล่าสัตว์ร่วมกับเขาพร้อมกับสิงโต อันเป็นมิตรสนิทของเขาด้วย ข้าพเจ้าทราบดี ว่าคนพื้นเมืองผู้นี้ให้เกียรติแก่ข้าพเจ้ามาก เพราะโดยปกติคนพวกนี้มักจะตีตนห่างไกลจากคนผิวขาว และมักจะไม่แสดงอะไรให้คนผิวขาวได้รู้ได้เห็นมากนัก คนพื้นเมืองผู้นี้ชื่อบูฮูคาเป็นชาวแอฟริกันเผ่าบันดู เขาแนะนำตนเองด้วยความภาคภูมิใจ ว่าเขาได้รับการอบรมให้คุ้นกับสิงโต และเป็นมิตรต่อสัตว์ชนิดนี้มาตั้งแต่เมื่อเขายังเป็นเด็กเล็กนิดเดียว คนพื้นเมืองชาวแอฟริกันส่วนมากยังชีพด้วยอาหารประเภทเนื้อ ดังนั้นกิจวัตรประจำของเขาก็คือการล่าสัตว์ ล่าด้วยอาวุธแบบเก่าแก่ที่พวกเขาสร้างขึ้นมานั่นเอง บูฮูคาคุยว่าตัวเขาเองไม่เคยขาดเนื้อสำหรับกิน สิงโตจากการอาหารส่วนหนึ่งที่พวกมันล่ามาได้ไว้ให้เสมอเพื่อเป็นการตอบแทน โดยช่วยให้มันพ้นจากชิโมหากมันบังเอิญตกลงไป เมื่อข้าพเจ้าย่างเข้าไปในหมู่บ้านชาวบันตูแล้ว ข้าพเจ้าก็ยังไม่เชื่อเขาอยู่ดี ป่าทันกันยีคาด้านทิศตะวันออกของทวีปแอฟริกานี้มีสิงโตชุกชุม โดยเฉพาะบริเวณป่าใหญ่ลุ่มแม่น้ำรูวิซี่นั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่า สิงโตจึงมีมากเพราะอาหารอุดมสมบูรณ์นั่นเอง สัตว์บริเวณนี้มีมากจริงๆทั้งสัตว์บกและก็สัตว์น้ำ ในแม่น้ำรูวิซี่นี้มีจระเข้ชุกชุม สมัยก่อนเคยมีคนผิวขาวไปตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ในบริเวณนั้น แต่ในที่สุดก็ต้องทิ้งความพยายามอพยพหลบหนีไป เพราะไม่สามารถทนต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย มีคนพื้นเมืองเท่านั้นที่อยู่ได้ บูฮูคาและคนในหมู่บ้านของเขาให้การต้อนรับข้าพเจ้าอย่างอบอุ่น และยอมรับของกำนัลเล็กๆน้อยๆ ที่ข้าพเจ้านำติดตัวไปด้วยอย่างเต็มใจ ไม่มีรังเกียจ ทั้งยังบอกข้าพเจ้าด้วยว่า ข้าพเจ้าจะพักอยู่ในหมู่บ้านของเขาได้โดยเสรีนานเท่านาน จะใช้สอยไว้วานสิ่งใดพวกเรายินดีจะช่วยเหลือเสมอ ความจริงบูฮูคาจัดว่าเป็นคนที่มั่งคั่งพอใช้ เมื่อเทียบกับฐานะของชาวหมู่บ้าน บูฮาคามีเมียสาวสวยถึงสี่คน และยังมีกระใจบอกข้าพเจ้าว่า ระหว่างที่พักอยู่กับเขา ถ้าต้องการหลับนอนกับภรรยาคนหนึ่งคนใดของเขาแล้วก็ ให้เขาทำได้เลยโดยไม่ต้องรังเกียจ ตามธรรมเนียมของชาวแอฟริกัน การอนุญาตให้แขกหลับนอนกับภรรยาของตนแล้ว นับว่าเป็นการให้เกียรติแก่แขกอย่างสูง พวกบันตูช่วยกันกางกระโจมให้ข้าพเจ้า และหลังจากร่วมวงอาหารกันอย่างอร็ดอร่อยแล้ว ข้าพเจ้าก็เข้านอนพักผ่อนเอาแรง เพราะคิดว่าพรุ่งนี้เช้าตรู่ บูฮูคาก็จะมาปลุกเพื่อชวนให้ออกไปล่าสัตว์กับสิงโตของเขาตามที่บอกไว้ บูฮูคามาจับเท้าข้าพเจ้าเขย่า เป็นการปลุกเมื่อตีสามเศษๆคนพื้นเมืองแอฟริกันปลุกกันโดยจับเท้าเขย่าเสมอ เขากระซิบว่า การล่าสัตว์คืนนี้ ไม่ใช่งานของผมหรอกบาวนา แต่พี่ชายของผมคนหนึ่งเขาจะแสดงให้บาวนาเห็นเอง มาเถอะ บาวนาก็แปลว่านาย ข้าพเจ้ารีบพลุนพลันตามเขาออกไปโดยไม่รอช้า ที่ลานบ้านหมู่บ้าน มีพวกบันตูออกมายืนออกันเต็มอยู่แล้ว ทุกคนกำลังมองไปยังชายป่าข้างๆท่ามกลางความมืด การมองเช่นนี้ คนผิวขาวน้อยคนที่จะเห็นอะไรได้มากกว่าชาวพื้นเมืองที่จัดเจนชีวิตป่า และมีประสาทหูประสาทตาดีกว่า ขณะนั้นพวกบันตูกำลังเงี่ยหูฟังเสียงอะไรอยู่ มีเสียงอึกทึกอยู่พักหนึ่ง เราจึงเห็นม้าลายฝูงใหญ่โผล่ออกมาจากราวป่า ติดตามมาด้วยสิงโตฝูงหนึ่ง บูฮูคาจับแขนข้าพเจ้าไว้ และกระซิบว่า ภาวนาฟังเสียงพี่ชายของผมสิ ท่ามกลางกลุ่มสิงโตกลุ่มนั้น ข้าพเจ้าได้ยินเสียงคนร้อง เขาเปล่งเสียงแหลมดังน่าขนลุกขนพองเพื่อต้อนรับฝูงสิงโต แต่ทว่าทั้งคนทั้งสิงโตยังอยู่ไกลกันมากนัก มองเห็นไม่ถนัด พอเสียงร้องสิ้นสุดลง สิงโตทั้งฝูงต่างก็พากันกระโจนเข้าใส่ฝูงม้าลายที่มันไล่มาอย่างดุร้าย มันตะครุบด้วยเท้าหน้า อันประกอบไปด้วยกรงเล็บแข็งแรงน่ากลัว ม้าลายร้องด้วยความเจ็บปวด อย่าว่าแม้แต่ม้าลายเลย แม้แต่สัตว์อื่นก็เช่นกัน เพราะพิษสงของสิงโตเจ้าป่านั้นไม่ใช่เล็กน้อยเลยทีเดียว แต่แล้วข้าพเจ้าจึงสำนึกได้ว่า บูคาหายไปเสียแล้ว อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อมา เขาจึงกลับมาพร้อมกับแบกเนื้อม้าลายมามากมาย พวกสิงโตสหายของเราเหลือไว้ให้ คราวนี้ บาวน่าเชื่อหรือยังล่ะ ข้าพเจ้าสั่นหัว แสดงว่ายังไม่เชื่อในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย แล้วก็เอนหลับบนเตียงผ้าใบนั่นเอง สมองก็ครุ่นคิดไปร้อยแปดประการ ข้าพเจ้ายังไม่เห็นอะไรถนัดนัก และอยากจะพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากต้องตื่นแต่เช้าดูการล่าสัตว์ของสิงโตฝูงนั้น พวกบรรตูจึงพากันเข้านอนและหลับต่อไปจนเที่ยงวัน บูฮูคาบอกแก่ข้าพเจ้าว่าให้นอนพักเอาแรงจนถึงกลางคืนก็จะได้เห็น เพราะว่าสิงโตนั้นส่วนมากออกหากินตอนกลางคืน เมื่อบูฮูคากลับมาจากการประชุมพวกบันตู และร่วมสนทนากับข้าพเจ้าที่เต็นท์ ข้าพเจ้าเคยได้ยินมาว่าพวกบันตูมนุษย์สิงโตเหล่านี้ มีสิงโตเป็นเพื่อนล่าสัตว์กันคนละฝูง เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงอันนี้ ข้าพเจ้าจึงถามเขาว่า บูฮูคามีสิงโตของตัวเองด้วยหรือเปล่า เขาตอบว่าถูกแล้ว ผมมีของผมอยู่ฝูงหนึ่งและฝึกมันไว้ได้ดีทีเดียว ถ้ามีสัตว์ป่าเข้ามาในสวนในไร่ของเรา สิงโตเหล่านี้จะเป็นผู้ขับไล่มันเอง ไม่เคยมีสัตว์ป่ากินพืชผลในไร่ของพวกเราชาวบันตูมาหลายปี ข้าพเจ้าจ้องดูหน้าเขา หน้าและดวงตาซื่อๆเช่นนั้น แสดงว่าบูฮูคาไม่โกหกข้าพเจ้าแน่ๆ ข้าพเจ้าถามต่อไปว่า บูฮูคาไปรู้จักคุ้นเคยกับสัตว์ร้ายเช่นพวกสิงโตนี้ได้อย่างไร โดยที่มันไม่ทำร้ายเอา เขาบอกว่ามันเป็นความลับของพวกเขา เขาตอบเรียบๆผมบอกบาวนาไม่ได้หรอก แต่เรารู้ว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นมิตรกับสิงโตนั้นได้ คืนนี้แหละ ผมจะแสดงให้บาวนาดู บาวนาเป็นคนแข็งแรง ผมคิดว่าคงเป็นนักวิ่งที่ชำนาญด้วยสิ ดิบูฮูคา ฉันทราบว่าคนพื้นเมืองบางคนน่ะเขาวิ่งได้เร็วพอๆกับสิงโต แต่แต่ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ข้าพเจ้าแก้ตัว ผมก็วิ่งเร็วอย่างนั้นไม่ได้นานเหมือนกันบาวนา แต่ผมน่ะก็ไปทันการเสมอในเวลาที่สิงโตฆ่าเหยื่อของมัน งั้นฉันจะเป็นคนตามไปห่างๆนะ และจะเอาปืนเนี่ยไปด้วย ปืน บูคาอุทานออกมาอย่างตกใจ แต่บาวนา ผมไม่เอาปืนไปด้วยหรอกนะ เอาไปไม่ได้จริงๆ ทำไมล่ะบูฮูคา ข้าพเจ้าจ้องหน้าเขาอย่างสนเท่ ก็เพราะทั้งสิงโตและสัตว์ทุกชนิดรู้จักปืนและคนขาวดีนะบาวนา สัตว์ป่าเดี๋ยวนี้ฉลาดขึ้นมาก ถ้าบาวนาถือปืนไปด้วยแล้วก็ พวกสิงโตจะไม่ยอมเข้าใกล้ผมเลย ข้าพเจ้าถอนหายใจยาวอย่างสิ้นหวังและชักไม่สบายใจ ข้าพเจ้าคุ้นกับความตายดีและไม่กลัวมันเลย นอกจากความตายนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ข้าพเจ้าต้องการไปกับบูฮูคาก็เพื่อเพียงแต่จะพิสูจน์ว่าเขาเป็นมิตรกับสิงโตจริงดังที่คนพื้นเมืองเล่ากันหรือเปล่าเท่านั้น แต่ถ้าหากเจ้าสัตว์ร้ายเล่นไม่ซื่อแหวงมาเล่นงานเราเข้าแล้ว การเสี่ยงเช่นนั้นจะเป็นของคุ้มหรือ ไม่ไว้ใจผมเลยใช่ไหมวาวนา บูฮูคาถามขึ้นเมื่อข้าพเจ้าเงียบไป ข้าพเจ้ามองดูใบหน้าเขาอย่างพินิจอีกครั้ง เขาเป็นคนรูปงามแข็งแรงและฉลาด รูปร่างของบูฮูคานั้นค่อนข้างสูงและเต็มไปด้วยมัดกล้าม แต่สิงโตนั้นเป็นเจ้าแห่งสัตว์ป่า หาเลี้ยงชีพด้วยการฆ่าสัตว์อื่น มันทั้งว่องไวแข็งแรง และเต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บอันน่ากลัว นี่บูฮูคากับข้าพเจ้า จะไปอยู่ท่ามกลางพวกมันโดยมีแต่มือเปล่าๆข้าพเจ้ารู้สึกว่าขนลุกซู่ขึ้นมาทันที ไม่เป็นไรหรอกนะบาวนาไม่ต้องกลัว บาวนาไม่จำเป็นต้องใช้ปืนเลย บูฮูคายืนยันกับข้าพเจ้าอย่างหนักแน่น และข้าพเจ้าก็นึกภาวนาขอให้เป็นเช่นนั้น ขณะที่เรากินอาหารเย็นกันเมื่อพวกบันตูทราบว่าข้าพเจ้าจะร่วมไปล่าสัตว์กับบูฮูคา พวกเขาต่างพากันชมเชยน้ำใจ และยิ่งเคารพนับถือข้าพเจ้ามากขึ้นอีก โดยปกติไม่มีคนพื้นเมืองคนใดที่จะกล้าเสี่ยงไปล่าสัตว์กับสิงโต นอกจากพวกที่เป็นมิตรกับมันเช่นพวกบันตูนี้ แม้ว่าคนพื้นเมือง จะเชื่อถือเกรงกลัวพวกนี้สักเท่าใดก็ตาม และแม้ว่ามนุษย์สิงโตจะชักชวนสักเท่าใดก็ไม่มีใครกล้า พอดวงจันทร์โผล่ขึ้นเหนือทิวไม้ บูฮูคาก็บอกว่าถึงเวลาที่จะไปกันได้แล้ว เขาแต่งตัวด้วยผ้าเตี่ยวเพียงผืนเดียวมีเข็มขัดคาดทับ ที่เข็มขัดเหน็บมีดล่าสัตว์ขนาดยาวไว้เล่มหนึ่ง อาวุธที่เขาติดตัวไป ก็มีเพียงโล่หนังควายป่ากับหอกโบราณ ส่วนข้าพเจ้าสวมเสื้อและกางเกงสั้น และรองเท้าผ้าใบสำหรับวิ่งได้สะดวก แล้วเราก็ออกเดินทาง ยิบูคา รู้ได้ยังไงว่าจะพบสิงโตที่ไหนอ่ะ ผมรู้ได้โดยวิธีของผมเองสิครับ ต่อไปเนี่ยเราหยุดคุยกันได้เป็นดีที่สุด เราเดินเข้าไปในป่าประมาณสองชั่วโมง ทุกนาทีทุกวินาทีนั้น ทำให้ข้าพเจ้ากระวนกระวายใจยิ่งขึ้น และนึกเคืองตัวเองที่เอาชีวิตมาเสี่ยงต่ออันตรายเช่นนี้ ก็เพียงเพื่อจุดประสงค์เพียงนิดเดียว ทันใดนั้นบูฮูคาก็หยุดและบอกให้ข้าพเจ้าหยุดด้วย ข้าพเจ้าเพิ่งได้ยินเสียงที่บูฮูคาคงได้ยินมาก่อนข้าพเจ้าแล้ว บูฮูคาส่งภาษาของเขาออกไป เป็นภาษาที่แปลกที่สุดที่ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงแกรกรากได้เงียบไป ข้าพเจ้าจึงรู้สึกว่าภายในความมืดเบื้องหน้านั้น ฝูงสิงโตกำลังหยุดชะงัก หรือไม่ก็คงคลานเข้ามาอย่างเงียบๆเพื่อจะกระโจนเข้าตะครุบเราเป็นแน่ อย่ากลัวบาวนา เสียงบูฮูคากระซิบบอก สิงโตฝูงเนี่ยไม่ใช่ชนิดกินคน สิงโตกินคนเป็นอีกตระกูลหนึ่งต่างหาก อย่างน้อยที่สุด คำพูดของบูฮูคาก็เป็นเครื่องปลอบใจที่ดีที่สุดสำหรับข้าพเจ้าในขณะนั้น เพราะมีคนหลายคนรวมทั้งพรานและชาวป่า ที่ลงความเห็นคล้ายคลึงกัน ว่าสิงโตประเภทที่มีขนสีดำเท่านั้นที่กินเนื้อคน ขณะนี้ข้าพเจ้าก็ต้องยึดเอาคำพูดของบูฮูคาเป็นเครื่องปลอบโยนใจไปพลางๆเท่านั้น เพราะข้าพเจ้าเองก็ยังไม่เคยเห็นสิงโต เนื่องจากขณะนั้นยังมืดอยู่มาก แต่บูฮูคากระซิบบอกว่า ฝูงของผมอยู่ที่นี่เองมีทั้งหมดด้วยกันเจ็ดตัว มันกำลังหิว บูฮูคากระซิบบอก เดินกันต่อไปได้สักพักหนึ่ง เราก็ได้ยินเสียงฟุดฟาดอยู่ข้างหน้า เรามาพบม้าลายเข้าฝูงหนึ่งแล้ว แต่ละตัวกำลังลุกลี้ลุกลน แต่พอมันเข้าใจว่าจะมีภัยมาถึงมันก็เตรียมที่จะหนี บูฮูคาส่งภาษาที่ข้าพเจ้าฟังไม่เข้าใจด้วยเสียงอันแหลมดัง และโบกมือเป็นสัญญาณ สิงโตทั้งเจ็ดตัวกระโจนพรวดผ่านเราไปด้วยความเร็ว หัวของมันนั้นก้มลงต่ำและหางชี้ตรงไปเบื้องหลังเพื่อจะไล่ฝูงม้าลายนั้นให้ทัน แม้ว่าขณะนั้นเราจะอยู่ห่างจากฝูงม้าลายเป็นระยะทางไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหลา บูฮูคาก็วิ่งกวดตามฝูงสิงโตไปด้วย บูฮูคาวิ่งได้เร็วเร็วจนข้าพเจ้าเชื่อว่าคงไม่เคยเห็นคนไหนวิ่งเร็วเช่นนี้มาก่อน ข้าพเจ้าเองแม้จะเร่งฝีเท้าเร็วที่สุดอยู่แล้วแต่กระนั้นก็ยังอยู่ล้าหลังเขามาก สักพักหนึ่งก็มีเสียงคำรามลั่นอย่างดุร้าย เป็นเสียงของสิงโตที่กำลังประหารเหยื่อของมัน ท่ามกลางเสียงคำรามของสัตว์ร้าย ข้าพเจ้าได้ยินเสียงบูฮูคาส่งภาษาอยู่โวกเวกโวกเวก เป็นเสียงตะโกนสุดกำลังด้วยสำเนียงแปลกที่พวกบันตูหรือสิงโตเท่านั้นที่จะเข้าใจได้ เมื่อข้าพเจ้าไปถึง ภาพที่ปรากฏตรงหน้านั้นทำให้ข้าพเจ้าแทบไม่เชื่อได้เลย ข้าพเจ้าเห็นด้วยตาข้าพเจ้าจริงๆข้าพเจ้าคิดว่าเป็นความฝันไปเสียมากกว่า แต่เปล่าข้าพเจ้าไม่ได้ฝันและกล้ายืนยันว่าเป็นความจริงจนกระทั่งทุกวันนี้ สิงโตฝูงนั้นฆ่าม้าลายได้สามตัว ตัวที่นอนตายอยู่ทางด้านขวามือนั้น มีสิงโตรุมกัดกินเนื้ออย่างหิวโหยอยู่สามตัว และอีกซากหนึ่งอยู่เยื้องไปทางซ้าย มีสิงโตถึงสี่ตัว มันกำลังกัดแทะและส่งเสียงคำรามไปด้วย ส่วนบูฮูคานั้น กำลังนั่งแร่เนื้อจากซากม้าลายอีกตัวหนึ่งที่นอนตายอยู่ห่างออกไปโดยไม่มีสิงโตตัวใดไปรบกวนหรือขัดขวาง พอข้าพเจ้าไปถึง สิงโตตัวหนึ่งก็ลุกจากซากม้าลายที่มันกัดกินเนื้อจนเหลือน้อยแล้วเพื่อจะไปกินเนื้ออีกตัวหนึ่งต่อไป และบังเอิญเห็นข้าพเจ้าเข้า มันหยุดยืนชะงักและแยกเขี้ยวคำรามอย่างดุร้าย ดวงตามันน่ากลัวจ้องดูข้าพเจ้าอย่างไม่เป็นมิตร ข้าพเจ้ายืนตัวสั่นด้วยความกลัว แต่ก็ไม่สามารถจะวิ่งหนีได้ แข้งขารู้สึกว่าแข็งชาไปหมด ในขณะที่ข้าพเจ้ากำลังหมดอาลัยตายอยากอยู่นั่นเอง บูฮูคาเงยหน้าขึ้นเห็นเหตุการณ์เข้า และแก้ไขเหตุการณ์โดยข้าพเจ้าแทบไม่เชื่อว่าบูฮูคานั้นจะทำได้ เขาฉวยเนื้อมาก้อนหนึ่ง และเดินไปที่สิงโตร้าย ยื่นเนื้อไปตรงหน้ามัน มันพยายามจะงับกินแต่เขาหดมือมาเลียทันที และล่อให้เจ้าสิงโตนั้นเดินตามไปจนถึงซากม้าลายอีกหนึ่งตัวที่พวกของมันกำลังกัดกินอยู่ สิงโตตัวนั้นตามเนื้อไป พยายามเอาเท้าตะปบและเอาปากงับคล้ายลูกแมวที่กำลังพยายามจะคว้าเหยื่อ แต่หมดแล้วก็หมดความพยายาม มันทรุดลงหมอบและกินซากม้าลายตัวนั้นต่อไป ข้าพเจ้าคงหายใจทั่วท้องขึ้น แต่ตัวยังสั่นเทาเพราะความกลัวอยู่เช่นเดิม ในที่สุดมูฮูคาก็แล่เนื้อมาลายได้มากพอสมควร เขาเอาหญ้าผูกเป็นมัดๆแล้วส่งให้ข้าพเจ้าถือมัดหนึ่ง แล้วเราก็แยกจากสิงโตเดินทางกลับบ้านกัน คราวเนี้ยบอกว่าน่าเชื่อหรือยังล่ะ เขาถามข้าพเจ้าขึ้น ข้าพเจ้าพยักหน้า ทั้งๆที่ใจยังไม่หายหวาดหวั่น ประโยคหนึ่งผุดขึ้นมาในความทรงจำของข้าพเจ้า ก็คือประโยคที่ว่าสิ่งอันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นั้นได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่น่าเชื่อและไม่น่าจะเป็นไปได้เลยสักนิด ที่คนแอฟริกันบางพวกนั้น จะมีชีวิตคลุกคลีอยู่กับสัตว์ร้ายเช่นสิงโตล่าสัตว์กับมัน และได้อาหารจากมัน หากข้าพเจ้าไม่พบเห็นด้วยตาตนเอง ข้าพเจ้าไม่ยอมเชื่อเด็ดขาด แต่คราวนี้ข้าพเจ้าต้องเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าทุกสิ่งนั้นเป็นความจริง ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดกับเรื่องราวในดงพงไพรความลี้ลับในป่าใหญ่มาโดยตลอดครับ นี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว ปักหมุดก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี ประสบแต่ความสุขสมหวัง นับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันข้างหน้าและก็วันต่อๆไปครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ